ตำถาดบ้านนาไหมคะตำถาดบ้านนาค่ะ ไก่ยกโคกค่ะ เราก็ยก เหมือนกันวะคือกันวะแต่นุ่มข่อยหน่อยซื้อ นะครับ
เขาขายลาบขายก้อยด้วยนะ
หลายๆคนก็จะแบบว่าไปได้บันนี้นะครับ เป็นไวรัลอีก
ส้มตำไก่ย่าง
ไก่ยกคกนะคะ สาขาพัทยานะคะ
อันนี้ไม่ได้ยกครกอันนี้ยกอะไร
ไม่ยกคก ยกแล้วอุ้มนะครับ
ยกแล้วอุ้ม
อุ้มแตงอุ้มแตงนะครับ นี่นะครับ เรียบร้อยนะตำป่านะอันนี้นะตรงคุณมุกนะ
อีกคนละคลิปอีกคนละคลิป
ได้วะ คำว่าอะไรวะ
ก็ได้เขา
คุณมุก
ภูเวียงภูเวียง
เราสองคลิปแล้ว
ตรงที่ตั้งข้างๆถนนหนทางเนาะนะครับตรงเขาสวนกวางน่ะตัวใหญ่มาก
เออ
อยากกินไดโนเสาร์ว่างั้นเดี๋ยวก็ต้องหา
อยู่ภูเวียง ตรงทางแยกอ่ะ
ทางแยก
แยกขอนแก่นก็มี
มีคิวอีกไหมหนึ่งคิวนะครับได้เลย เรียบร้อยนะ
แซ่บเวอร์แซ่บเวอร์
dip ครีมชิมครีมจุ่มนมหรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหม dip นมนะโอเค นี่ <laughs> dip นิ้ว dip นิ้ว dip นม dip นม
โอ้โหพริกนัว
นี่มันต้องสะใจนะครับความสะใจนี่ความโมโหนี่ร้อนแรงเหมือนทะเลเลย